กราบสวัสดีครับ ผมวายควันหอม วันนี้ท่านผู้ชมเรามาอยู่กับ คริสตัลเหมือนเดิมนะ แต่ทีเนี้ย ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ขอบคุณคอมเมนต์ที่คอมเมนต์กันมาว่าผมใส่ฝาผิดด้านนะ ซึ่ง ผมไม่รู้หรอกมันผิดจริงไม่จริงอะ่ะ แต่ว่าหลายๆคนบอกว่ามันผิดผิดก็ผิดไม่เป็นไร ทีนี้ก็เลยถอดฝามา เพื่อจะสลับด้านให้มันถูกด้านนะครับ อย่างที่หลายๆคนบอกว่าผมใส่ผิด ซึ่งคือผมไม่รู้ว่ามันผิด เพราะว่าของ RC คิตันเนี่ยมันใส่ได้2ด้านเนี่ยหรอป่ะ มันจะใส่อย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้มันก็ใส่ได้ แต่เขาบอกว่าด้านที่ถูกต้องคือน่าจะเป็นด้านนี้นะครับ ใส่แบบนี้ ให้เอาไอ้ติ่งยาวๆเนี่ยไว้ข้างล่าง <laughs> ท่านผู้ชม ยังจำรถผมตอนแรกๆได้ไหมที่ว่า รอบมันลงช้าจำได้ป่ะ รอบมันลงช้าแล้วแก้ยังไงก็ไม่หาย ซึ่งขนาดว่า ยกเซตคาบูกับลีดใหม่แล้วก็ยังไม่หายนะครับ ซึ่งมันดีขึ้นแต่มันไม่หายนะครับ เพราะว่าน่าจะเจออาการที่ใช่นะ ที่คิดว่าใช่ที่สุดในโลกเลย นี่ท่านผู้ชมนะครับ ก็นะก็ขอบคุณ FC ที่บอกว่าผมใส่ฝาผิดด้าน ซึ่งก็จะกลับมาแล้วทีนี้ ผมจะมาถอดฝา แล้วกลับด้านทีนี้ไปไปมามาดูเบ้าฝาท่านผู้ชมเห็นอะไรแปลกๆไหม นะครับเห็นอะไรแปลกๆไหมโอเค อาจจะไม่เห็นหรือบางคนอาจจะเห็นความแปลกของมันนะ ใช่ครับ เบ้าฝาเนี่ย มันทำ รถคันนี้ทำลูกมาทำลูกเป็นลูกไซส์200นั่นก็คือ56มิลนะครับ ซึ่งฝาเนี่ยเป็นเบ้า54นะครับ ผมว่าผมเจอแล้วที่ว่า มัน รอบมันลงช้าแล้วเปลี่ยนยังไงก็ไม่หายเปลี่ยนลีดเปลี่ยนคาบูก็ไม่หายนะครับเพื่อไออาการรอบลงช้าเนี่ย เบ้าฝาก็มีส่วนนะครับ เบ้าฝามีส่วนเบ้าฝาตัวเนี่ยวัดได้ก็คือ standard เลย standard 54 มิลเลย เนี่ย เห็นกันไหม โอเคไม่เห็นไม่เป็นไรแต่ก็คือวัดได้54 มิลซึ่งขนาดลูกสูบอยู่ที่56 มิลนะครับ ก็ต่างกันไป2 มิล นี่เนี่ยดูประเก็นก็ได้ เดี๋ยวกลับเป็นกล้องหลังเลยนะมาดูกล้องหลังนะครับจะได้ดูกันง่ายๆอันนี้ประเก็นนะครับ ประเก็นเดิมได้มากับรถนี่แหละไม่ได้เปลี่ยนเลย เพราะว่า ขี้เกียจไปซื้อ อันนี้คือประเก็นเดิมนะครับประเก็นเดิมแล้วทีเนี้ย เขาเจ้าของเก่าเนี่ยก็ทำการ ขูดนะครับขูดประเก็นมาให้เบ้ามันได้ขนาด56 มิลนะ คลิปนี้ก็มันก็สั้นๆแหละแต่เดี๋ยวพยายามทำให้มันยาวๆหน่อยจะได้ไม่น่าเบื่อกัน เนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมครับ มันจะอยู่ที่56มิลเห็นไหม56มิลหน่อยๆ แต่ละข้างก็อาจจะไม่ balance กันแต่ว่าก็เป็น56มิลนะครับ ทีนี้ท่านผู้ชมมาดูที่ฝานะ เนี่ยเดี๋ยวดูนี่ก่อน เห็นคราบน้ำมันไหม นะครับคราบน้ำมันเนี่ยคืออยู่ด้านนี้อยู่ด้านนี้ออกมาอย่างนี้ นะครับเดี๋ยวจะบอกมันคืออะไรบางคนอาจจะรู้แล้วคนที่ไม่รู้ก็ตามกันมา นี่ท่านผู้ชม เห็นไหมครับ เห็นไหม เบ้าไม่มีความ balance นะครับเบ้าฝากับประเก็นเนี่ยไม่เสมอกันเลยเทียบกับว่าประเก็นเนี่ยคือกระบอกสูบนะครับ เห็นไหม สิ่งที่เกิดขึ้นและสิ่งที่ผมจะบอกต่อไปนี้คืออะไร กำลังอัดเกินนะครับใช่กำลังอัดเกินในกำลังอัดเกินเนี่ยมันแลบออกทางประเก็นตรงนี้ด้วยนะหรือว่าอาจจะเป็นเพราะประเก็นไม่สนิทหรือว่ายังไงไม่แน่ใจแต่ที่แน่ๆคือกำลังอัดเกิน 100% กำลังอัดแลบนะครับ เนี่ยมันแพมออกเนี่ยนะครับ ไอ้ประเก็นตัวนี้อยู่อย่างนี้ ในขณะที่เราทำลูกสูบไซส์200ซึ่งของ RC ผมก็ไม่นึกว่ามันจะเป็นเบ้า standard ที่ standard เวลาทำลูกก็ต้องทำฝาตามด้วยอันนี้ไม่รู้เนี่ยเห็นขอบใสๆนี่ไหม เนี่ยขอบใสๆเนี่ยใสๆแบบเงาๆเนี่ย ผมเกรงว่าลูกสูบแม่ง เกรงว่าลูกสูบมันจะชนฝานะครับเนี่ย แต่ก็ไม่แน่ใจนะมันอาจจะไม่ชนก็ได้แต่ว่ามันเหมือนนะเห็นไหม หรือว่าเขาปาดมาก็ไม่รู้นะเดี๋ยวผมต้องเอาฝาเนี่ยไปปาดแต่ว่าเดี๋ยวถ้าเอาฝาไปปาดแล้วเดี๋ยวจะมาอัพคลิปอีกทีนะครับคลิปนี้ไม่ได้มาอัพเพราะว่ามันเย็นแล้ว ไม่แน่ใจวันนี้วันจันทร์โรงกลึงเปิดด้วยหรือเปล่าเพราะบางที่เขาก็หยุดกันใช่ไหม อันเนี้ยท่านผู้ชม กำลังอัดมันเกินนะครับเวลา ลูกสูบมันลูกมันใหญ่ใช่ไหมลูกสูบมันใหญ่ใหญ่กว่าเบ้าฝาเนี่ยมันทำให้กำลังอัดมันเกินนะครับมันในบางจังหวะจะชิงจุดระเบิดก่อนท่านผู้ชมนึกออกไหมแต่บางทีเราบิดคันเร่งใช่ไหมบิดคันเร่งปุ๊บแล้วเราผ่อนเนี่ย กำลังอัดที่มันยังอยู่ในเนี่ยมันก็อัดแล้วก็ทำการระเบิดทำให้รอบมันค่อนข้างจะลงช้าหรือว่ารอบค้างไปเลย ซึ่งเจ้าคาบูลูกเก่าผมที่ไม่ใช่ลูกนี้รอบค้าง รอยรั่วก็หาไม่เจอหาจุดรั่วหาไม่เจอครับ เนี่ย กรณีที่กำลังอัดเกินจะเป็นอย่างนี้ สำหรับรถใครที่ได้รถมาแล้วเป็น ลูกที่ไม่ใช่ standard หรือว่าเกินไซส์100ไอเนี่ยจริงๆแม่งเกินไซส์50ไม่ได้ด้วยซ้ำของ RC คิตันเนี่ย ถ้ามันเป็นเหมือนรถผมหมดนะ เนี่ยท่านผู้ชมดูดิเบ้าฝามันแค่54มิลเอง54มันแค่ standard พอมันเกิน standard ไปอย่างเช่นสมมุติเราเป็น55ใช่ไหม55เป็นไซส์100เนี่ย ไซส์100ยังเกินเลยท่านผู้ชมนะครับแต่ว่าไซส์100ก็อารมณ์มารวยแต่ถ้ามันเป็น200ขึ้นมาเมื่อไหร่อ่ะเห็นไหม โอ้โห ห่างกันเยอะเลยครับ ห่างกันเยอะเลยนะจัดว่าเยอะเลยอะ ทำให้กำลังอัดบางส่วนมันอาจจะแลบ หรือว่าแพมออกตามประเก็นด้วยอันนี้ถึงว่าเขาทากาวมาแต่ก็แปลกที่เขาไม่ทำฝามานะครับ สำหรับรถใคร ที่ได้รถมาใหม่แล้วเจออาการรอบค้างหรือว่ารอบลงช้าในรอบต้นๆนะรอบต้นแบบเวลาเราบิดคันเร่งเบาๆมันจะลงช้านะครับ ก็ให้ลองรื้อฝามาดูยิ่งพวกเสื้อลมมันจะรื้อง่ายแต่ว่าปัญหาเนี่ยมันไม่ค่อยเกิดกับ VRTZ เท่าไหร่นะเพราะว่าเบ้าฝามันมา62มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับเบ้าฝามันมา62ซึ่ง ขนาดที่มันจะรองรับประมาณลูกไซส์200ไซส์200ก็รองรับได้นะครับแบบไม่ต้องไปทำอะไรกับฝามาเลยนะแต่รุ่นอื่นไม่รู้เพิ่งมาเคยเจอนี่แหละที่ว่าทำลูกแล้วไม่ทำฝา นะครับแล้วก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้รอบมันลงช้าเพราะกำลังอัดมันเกิน มันอันนี้เดี๋ยวผมจะไปทำฝาก็เดี๋ยวแค่จิกเบ้าตรงนี้ลงแต่ไม่เอาเป็นเบ้าเดิมแบบนี้นะจะทำเป็นเบ้าแบบ เบ้าเหมือน TZ อะ TZVR ที่มันมีบ่าตรงนี้ขึ้นมานิดนึง นะครับเดี๋ยวจะไปหาทำแล้วก็เดี๋ยวจะมาแจ้งผมอีกทีโอเค ก็ประมาณนี้สำหรับรถใครที่รอบลงช้าก็ลองเอาฝาไปแก้ดูนะครับฝามีส่วนนะอย่าคิดว่าไม่มีส่วนนะก็นี่แหละเพิ่งเจอแหละเพราะว่าลีดใหม่ใหม่ๆเลย ลีดใหม่คาบูไม่รวนนะครับคาบูใช้งานปกติ มาเจอฝานี่แหละนะน่าจะมาตายตรงนี้แหละนะครับเดี๋ยวผมจะเอาฝาไปแก้น่าจะ พรุ่งนี้มะรืนนี่เดี๋ยวจะมาอัพคลิปให้ดูว่ามันจะหายไหมเดี๋ยวก่อนจบคลิปเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูว่าอาการเป็นไงนะ เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะ เห็นไหมรอบมันจะสวิงนะครับ มันไม่ลงหวบเลยนะ เห็นไหม เนี่ยเดี๋ยวพอเดินเบานะหมุนทางไหนวะ เนี่ยเบามากก็ดับ เห็นไหมไม่นิ่งเห็นไหม เนี่ยก็คือมันเบาสุดได้แค่เนี้ยผมฟังจากเสียงมันน่าจะประมาณ 1,800 รอบ แต่ถ้าจะได้ 1,500 เนี่ยต้องลงประมาณเนี้ย เห็นไหม จะดับ นะเห็นไหมไม่ผิดเลยดับนะครับ ก็สันนิษฐานว่ากำลังอัดเกิน 100% เพราะว่าคาบูมันไม่รวนมัน จะว่านมหนูเล็กไปมันก็ไม่ใช่หรอกนะครับเพราะว่ามันโอ้โหปากตั้งเท่าไหร่แต่ว่า แจ้งนิดนึงผมไปขี่มาแล้วไอ้เจ้าตัวนี้เวลาเราขี่ไปอ่ะเราไล่รอบปื๊ดขึ้นปกติครับแต่พอเราจะเร่งแบบนี้ปุ๊บหมด ก็คือ วอร์ดดับนะครับเดี๋ยวเราจะมาไล่กันทีหลัง รอไปแก้ฝาก่อนแล้วเดี๋ยวมาไล่คาบูกันนะครับ ก็มีงานให้ทำกันอีกแล้ว โอเค เดี๋ยวไปแก้ฝามาเมื่อไหร่จะมาอัพคลิปให้ดูนะครับ เดี๋ยววันนี้ลงเป็นคลิปสั้นๆ ก็คงจะไม่สั้นมากเท่าไหร่ โอเค คลิปนี้ไม่มีแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อน สวัสดีครับ